สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะนำเสนอหัวข้อเรื่อง บทบาทของการประกันภัยหลังเกิดโรคระบาดโควิด-19 ในประเทศไทยค่ะ
ไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 มีต้นกำเนิดมาจากไวรัสโคโรนาที่พบในค้างคาว และอาจแพร่สู่คนผ่านสัตว์ชนิดอื่น โดยเริ่มมีรายงานผู้ป่วยครั้งแรกในเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน เมื่อปลายปี พ.ศ. 2562 องค์การอนามัยโลกได้รับแจ้งกรณีโรคปอดอักเสบจากสาเหตุที่ไม่ทราบแน่ชัด และต่อมาได้ยืนยันว่าเกิดจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ มีผู้ติดเชื้อมากกว่า 200 ล้านคน และผู้เสียชีวิตหลายล้านรายทั่วโลก ไวรัสนี้แพร่กระจายได้ง่ายผ่านทางละอองฝอยขนาดเล็กจากการไอ จาม หรือพูด ทำให้ผู้คนทุกช่วงอายุมีความเสี่ยงในการติดเชื้อ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ เบาหวาน หรือโรคทางเดินหายใจ ซึ่งมีโอกาสป่วยรุนแรงมากกว่า ระหว่างการระบาด มีการค้นพบไวรัสกลายพันธุ์หลายสายพันธุ์ เช่น สายพันธุ์อัลตราจากสหราชอาณาจักร เดลต้าจากอินเดีย แลมบ์ดาจากเปรู และโอมิครอนจากแอฟริกาใต้ ซึ่งเพิ่มความรุนแรงและความยากในการควบคุมโรค ประเทศต่างๆ ทั่วโลกจึงต้องดำเนินมาตรการเข้มงวด ทั้งการเว้นระยะห่างทางสังคม การสวมหน้ากาก การกักตัว และการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน วัคซีนที่ได้รับการรับรองให้ใช้ได้อย่างแพร่หลาย เช่น ไฟเซอร์ไบโอเทค โมเดอร์นา แอสตราเซเนกา ซิโนแวค ซิโนฟาร์ม และจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน มีบทบาทสำคัญในการลดความรุนแรงของโรคและอัตราการเสียชีวิต ทำให้หลายประเทศรวมถึงประเทศไทยสามารถควบคุมการระบาดได้ดีขึ้นในระยะต่อมาค่ะ ผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมในประเทศไทย 1. ผลกระทบทางเศรษฐกิจ มาตรการควบคุมโรค เช่น การล็อกดาวน์ การปิดเมือง การปิดสถานประกอบการ และการจำกัดการเดินทาง ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจหยุดชะงัก ธุรกิจไม่สามารถดำเนินงานได้ตามปกติ เกิดการชะลอตัวในทุกภาคส่วน ทั้งการผลิต การค้า และการบริการ ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบอย่างหนัก โดยเฉพาะกลุ่มโรงแรม ร้านอาหาร และภาคการท่องเที่ยว ซึ่งถือเป็นรายได้สำคัญของประเทศ นอกจากนี้ ภาคการส่งออกและการผลิตก็ต้องหยุดชะลอการดำเนินงานจากปัญหาห่วงโซ่อุปทานที่หยุดชะงัก แรงงานตกงาน รายได้ลดลง ประชาชนจำนวนมาก โดยเฉพาะแรงงานรายวัน และผู้ประกอบการขนาดเล็ก ขาดรายได้จากการที่ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ ทำให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจในครัวเรือน ภาครัฐต้องออกมาตรการเยียวยาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ เช่น โครงการเราไม่ทิ้งกัน คนละครึ่ง และเราชนะ เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายและกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศค่ะ 2. ผลกระทบทางสังคม ประชาชนจำนวนมากเกิดความเครียดและความวิตกกังวลจากการตกงาน ขาดรายได้ และต้องกักตัวอยู่ในบ้านเป็นเวลานาน ส่งผลให้เกิดปัญหาทางสุขภาพจิตเพิ่มขึ้นในหลายกลุ่มอายุ ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนขยายกว้างขึ้น เพราะกลุ่มผู้มีรายได้น้อยไม่สามารถเข้าถึงการบริการทางการแพทย์และวัคซีนได้รวดเร็วเท่ากลุ่มที่มีฐานะ ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในการดูแลสุขภาพ สังคมต้องปรับเข้าสู่วิถีแบบใหม่ New Normal ทั้งการทำงานจากที่บ้าน Work from Home และการเรียนออนไลน์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อกลุ่มที่ไม่มีอุปกรณ์หรืออินเทอร์เน็ตในการเข้าถึงระบบเหล่านี้ แม้จะเกิดผลกระทบมากมาย แต่ก็เห็นถึงความร่วมมือและน้ำใจของคนไทยที่ช่วยเหลือกันในช่วงวิกฤต เช่น การบริจาคของ การจัดตู้ปันสุข และโครงการจิตอาสา เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบค่ะ
เหตุผลที่ทำให้การประกันภัยกลายเป็นประเด็นสำคัญหลังจากโควิดนะคะ 1. ประชาชนเริ่มตระหนักถึงความเสี่ยงในชีวิตและสุขภาพมากขึ้นค่ะ หลังจากการระบาดของโรคเนี่ย ประชาชนก็ได้ตระหนักว่าชีวิตและสุขภาพสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในชั่วข้ามคืน อีกทั้งโรคระบาดเนี่ยก็สามารถสร้างความสูญเสียแล้วก็ค่าใช้จ่ายมหาศาล ดังนั้นการมีประกันชีวิตและประกันสุขภาพเนี่ยก็เป็นการป้องกันความสูญเสียแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายที่อาจเกิดขึ้นค่ะ 2. ความไม่แน่นอนทางการเงินเพิ่มสูงขึ้น ผลจากการล็อกดาวน์และภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวทำให้ประชาชนจำนวนมากต้องตกงานหรือว่ามีรายได้ลดลง หลายคนเนี่ยจึงเริ่มมองหาการสร้างหลักประกันทางการเงิน โดยการทำประกันชีวิตหรือประกันรายได้ ก็เพื่อให้มีเงินชดเชยเมื่อเจ็บป่วยหรือสูญเสียรายได้ เป็นการบริหารความเสี่ยงระดับครัวเรือนค่ะ 3. ความต้องการผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ หลังจากการระบาดของโรคโควิด-19 เนี่ย บริษัทประกันก็ได้ทำการออกผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้น เช่น ประกันเจอจ่ายจบ ที่จะเป็นประกันที่จะจ่ายเงินทันทีเมื่อเกิดการติดเชื้อ หรือว่าประกันรายได้ระหว่างการกักตัวและประกันสุขภาพที่ครอบคลุมโรคติดต่อร้ายแรงค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมมาก เพราะว่าช่วยสร้างความอุ่นใจให้ในช่วงที่ไม่แน่นอนค่ะ
ประเภทของประกันโควิด 1 แบบเจอจ่ายจบ เป็นรูปแบบที่ได้รับความนิยมสูงในช่วงแรกของการระบาด โดยมีลักษณะเด่นคือ หากผู้เอาประกันตรวจพบเชื้อโควิด-19 จากที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ เช่น RT-PCR จะได้รับเงินก้อนทันทีโดยไม่ต้องเข้ารักษาตัวหรือแสดงใบเสร็จค่ารักษาพยาบาล เช่น เบี้ยประกันเพียง 300 บาท อาจได้ความคุ้มครองสูงถึง 50,000 บาท จุดเด่นของแบบนี้คือความรวดเร็วในการเคลม และได้เงินสดไว้ใช้ทันที แต่ในปัจจุบันบริษัทประกันส่วนใหญ่ได้ยุติการขายประเภทนี้แล้ว เนื่องจากยอดเคลมสูงและความเสี่ยงต่อบริษัทประกันภัยมีมาก 2. ประกันโควิดแบบคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล ให้ความคุ้มครองเมื่อผู้เอาประกันติดโควิดและต้องเข้ารับการรักษา โดยบริษัทจะชดเชยค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ เช่น ค่าห้อง ค่ายา หรือค่าตรวจวินิจฉัย วงเงินขึ้นอยู่กับแผนประกันที่เลือก ซึ่งบางแบบอาจครอบคลุมทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก ประเภทนี้เหมาะสำหรับคนที่กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเมื่อต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล โดยผู้เอาประกันต้องมีเอกสารแสดงค่าใช้จ่ายจริงในการเคลม 3. ประกันโควิดแบบชดเชยรายได้ จะจ่ายเงินรายวันให้กับผู้เอาประกันในช่วงที่ต้องหยุดงานเพื่อรักษาตัวจากโควิด-19 โดยมีเงื่อนไขว่าต้องนอนโรงพยาบาลหรือมีใบรับรองแพทย์ว่าจำเป็นต้องพักรักษาตัว เช่น จ่ายวันละ 1,000 บาท หากพักรักษา 10 วันก็ได้รับเงินชดเชยรวม 10,000 บาท ประกันแบบนี้เหมาะกับผู้ที่มีรายได้รายวันหรือไม่มีเงินเดือนประจำ เพราะช่วยชดเชยรายได้ในช่วงที่ไม่สามารถทำงานได้ 4. ประกันโควิดแบบคุ้มครองชีวิต เป็นประกันที่จ่ายเงินชดเชยเมื่อผู้เอาประกันเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด-19 โดยจำนวนเงินที่จ่ายจะขึ้นอยู่กับทุนประกันที่เลือก ซึ่งคล้ายกับประกันชีวิตทั่วไป แต่เน้นความคุ้มครองจากโรคโควิดโดยเฉพาะ แบบนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการวางแผนการเงินให้ครอบครัวในกรณีที่เกิดเหตุร้ายแรง เงื่อนไขทั่วไปของกรมธรรม์ประกันโควิดส่วนใหญ่มีระยะเวลารอคอย 14 วัน หลังจากเริ่มกรมธรรม์ หากติดเชื้อช่วงนี้จะไม่สามารถเคลมได้ การตรวจพบเชื้อต้องใช้วิธีที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ เช่น RT-PCR หรือ ATK ที่ได้รับการรับรอง และต้องมีหลักฐานยืนยันจากแพทย์หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กรมธรรม์จะไม่คุ้มครองในกรณี ติดเชื้อมาก่อนทำประกัน เจตนาทำให้ติดเชื้อ ปกปิดข้อมูล หรือทำผิดกฎหมาย เช่น หนีการกักตัว อายุผู้เอาประกันโดยทั่วไปอยู่ระหว่าง 1 เดือน ถึง 60-70 ปี และผู้สูงอายุอาจมีเบี้ยเลี้ยงสูงขึ้น ความคุ้มครองแบ่งเป็นหลายประเภท เช่น ตรวจพบเชื้อรับเงินก้อนค่ารักษาพยาบาล ชดเชยรายได้ หรือกรณีเสียชีวิต การเคลมต้องแจ้งภายในเวลาที่กำหนด พร้อมเอกสารครบถ้วน หากยกเลิกกรมธรรม์โดยไม่มีการเคลมมาก่อน อาจได้รับคืนเบี้ยประกันบางส่วน ตัวอย่างบริษัทประกันภัยที่ได้รับผลกระทบหนักในช่วงโควิด-19 ได้แก่ 1. บริษัทเอเชียประกันภัย 1950 จำกัด มหาชน 2. บริษัทเดอะวันประกันภัย จำกัด มหาชน 3. บริษัทอาคเนย์ประกันภัย จำกัด มหาชน และ 4. บริษัทไทยประกันภัย จำกัด มหาชน สาเหตุหลักที่ได้รับผลกระทบหนักคือ การแพร่ระบาดระลอกหลังๆ ที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก ทำให้มียอดเคลมสินไหมในส่วนของประกันเจอจ่ายจบที่มีวงเงินความคุ้มครองสูงแต่เบี้ยประกันต่ำ จนทำให้หลายบริษัทประสบกับปัญหาสภาพคล่องทางการเงินอย่างรุนแรงค่ะ
มาจะพูดเกี่ยวกับสถานการณ์ของธุรกิจประกันภัยก่อนที่จะเกิดโควิด-19 ก็คือช่วงก่อนปีพุทธศักราช 2563 ธุรกิจประกันภัยในประเทศไทยอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างมั่นคง เติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มประกันชีวิตและประกันสุขภาพ ทั้งจากความตื่นตัวด้านสุขภาพของประชาชน และนโยบายสนับสนุนจากทางภาครัฐบาลค่ะ โดยอัตราการเติบโตที่ต่อเนื่อง เพราะว่าธุรกิจประกันภัยมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยปีละ 3-6% ในช่วงก่อนโควิด-19 โดยเฉพาะในกลุ่มประกันชีวิตที่มีสัดส่วนรายได้สูงที่สุดในอุตสาหกรรม และเริ่มขยายไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่เน้นการออมและการลงทุนมากขึ้น เช่น Unit Link หรือประกันสะสมทรัพย์ค่ะ และประกันสุขภาพและอุบัติเหตุเติบโตเร็ว เพราะว่าช่วงก่อนเกิดโควิด-19 ประชาชนเริ่มให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพมากขึ้น ทำให้ประกันสุขภาพได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง บริษัทประกันหลายแห่งก็เลยมีการพัฒนาแผนประกันสุขภาพที่ครอบคลุมมากขึ้น มีความยืดหยุ่น เช่น เลือกวงเงินรักษาได้เองแล้วก็ซื้อเพิ่มตามอายุได้ค่ะ และต่อมาการแข่งขันด้านผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยี ช่วงก่อนเกิดโควิด-19 บริษัทประกันได้เริ่มเปิดตัวสู่ยุคดิจิทัล ทั้งในด้านการขายผ่านช่องทางออนไลน์ และการให้บริการเคลมผ่านแอปพลิเคชัน และมีการนำ AI มาใช้วิเคราะห์ความเสี่ยง รวมถึงการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์เฉพาะกลุ่ม เช่น ประกันโรคร้ายแรง ประกันสำหรับผู้สูงอายุค่ะ และสถานะการเงินเติบโตโดยรวมค่อนข้างแข็งแรง บริษัทประกันขนาดใหญ่หลายแห่งมีสถานะการเงินที่มั่นคง มีกองทุนเกินเกณฑ์ที่กบพ.กำหนด และมีผลกำไรต่อเนื่อง ส่วนบริษัทประกันขนาดกลางและเล็กมีการแข่งขันสูง แต่ก็ยังสามารถประคับประคองธุรกิจได้ค่ะ
บทบาทและผลกระทบของประกันภัยในช่วงและหลังโควิด-19 การระบาดของโควิด-19 สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของระบบประกันภัยในฐานะกลไกดูแลความเสี่ยงของสังคมอย่างชัดเจน ผลกระทบต่อประชาชน ช่วงการระบาดของโควิด-19 ประชาชนหันมาซื้อประกันโควิด-19 อย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะแบบเจอจ่ายจบ ที่จ่ายเงินก้อนเมื่อตรวจพบเชื้อ ความคุ้มครองนี้ช่วยสร้างความอุ่นใจ ลดความกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาล และช่วยให้ครอบครัวจัดการภาระทางการเงินได้ดีขึ้นในภาวะไม่แน่นอน หลังจากโควิดผ่านพ้น พฤติกรรมของประชาชนเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน หลายคนให้ความสำคัญกับการออม การทำประกันสุขภาพ และการป้องกันความเสี่ยงในชีวิตมากขึ้น นับเป็นการยกระดับวัฒนธรรมการประกันภัยในมิติของผู้บริโภคค่ะ
2 ผลกระทบทางการเงินต่อบริษัทประกันภัย บริษัทประกันภัยได้รับผลกระทบโดยตรงจากภาระการจ่ายค่าสินไหมจำนวนมากมหาศาลจากกรมธรรม์โควิด-19 ที่ตีราคาเบี้ยต่ำแต่ความเสี่ยงสูง หลายบริษัทประสบภาวะขาดทุน ต้องเพิ่มทุน บริหารสภาพคล่องใหม่ หรือหยุดรับประกันผลิตภัณฑ์บางประเภท แม้บางแห่งยื่นขอล้มละลาย บริษัทต้องพัฒนาระบบประเมินความเสี่ยงภัยรูปแบบใหม่ที่ไม่สามารถคาดการณ์จากสถิติเดิม เช่น โรคอุบัติใหม่ และต้องจัดการประกันภัยต่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น วิกฤตครั้งนี้กระตุ้นให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ เช่น ประกันสุขภาพแบบจ่ายตามค่ารักษาจริง และความร่วมมือกับเทคโนโลยีสุขภาพ เพื่อรองรับพฤติกรรมผู้บริโภคยุคหลังโรคระบาด 3. ผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ แม้วิกฤตโควิดจะฉุดรั้งเศรษฐกิจไทย แต่ระบบประกันภัยมีบทบาทสำคัญในการรักษาสภาพคล่องของครัวเรือน เงินสินไหมจำนวนมากหมุนเวียนกลับสู่ระบบเศรษฐกิจผ่านการใช้จ่าย การรักษาพยาบาล และการดำรงชีวิตช่วงหยุดงาน ระบบประกันภัยถือเป็นหนึ่งในกลไกรองรับผลกระทบทางเศรษฐกิจ แต่ในขณะเดียวกัน ความเปราะบางของบริษัทบางแห่งก็สร้างความกังวลต่อเสถียรภาพของอุตสาหกรรม ซึ่งอาจกระทบความเชื่อมั่นของนักลงทุนและต่างประเทศ หลังวิกฤต ตลาดประกันภัยเริ่มฟื้นตัวพร้อมกับพัฒนาแนวคิดด้านการบริหารความเสี่ยง การเพิ่มทุนสำรอง และการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ยั่งยืนมากขึ้น ซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงกับระบบเศรษฐกิจโดยรวมค่ะ
มาพูดถึงการปรับตัวของธุรกิจประกันภัยหลังโควิด-19 กันนะคะ การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในภาคประกันภัยหรือ InsurTech ซึ่งมาจากคำว่า Insurance และ Technology ค่ะ หมายถึงเทคโนโลยีประกันภัย ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาพัฒนาธุรกิจประกันภัย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และยกระดับการให้บริการ และเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของ Digital Transformation ที่ช่วยปรับธุรกิจประกันภัยให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตยุคใหม่ค่ะ
ประโยชน์ของการนำ InsurTech ไปใช้กับธุรกิจประกันภัย ลูกค้าสามารถเลือกซื้อประกันภัยได้สะดวกจากทุกที่ทุกเวลา ผ่านช่องทางออนไลน์โดยไม่ต้องติดต่อตัวแทนประกันภัย บริษัทประกันมีระบบที่ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า เพื่อให้คำแนะนำในการเลือกประกันภัยแบบ Personalized ซึ่งตรงกับความต้องการของแต่ละบุคคล บริษัทสามารถคำนวณเบี้ยประกันที่เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละรายได้ผ่านระบบวิเคราะห์ข้อมูล ทำให้เกิดความเป็นธรรมต่อลูกค้าที่จ่ายเบี้ยประกันในจำนวนที่ตรงตามคุณสมบัติของตนเอง เช่น รายได้ ความเสี่ยง หรือในกรณีของประกันรถยนต์ ก็สามารถคำนวณตามระยะเวลาในการใช้งานรถ ประโยชน์ของการนำ InsurTech ไปใช้กับธุรกิจประกันภัยต่อจากสไลด์ที่แล้วนะคะ การให้บริการรวดเร็วขึ้น ทั้งการเคลม การอนุมัติสินไหม ในแบบ Paperless คือ ลดขั้นตอนการเตรียมเอกสาร เพราะฐานข้อมูลเชื่อมต่อกันแบบออนไลน์ บริษัทประกันสามารถลดต้นทุนในการจ้างตัวแทนขายประกัน และพนักงาน เพราะสามารถให้บริการได้ผ่านระบบอัตโนมัติ และมีฐานข้อมูลเชื่อมโยงแบบออนไลน์ บริษัทประกันที่นำ InsurTech มาใช้กับธุรกิจของตัวเอง ทำให้แบรนด์มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ดูมีความทันสมัย และโดดเด่นกว่าคู่แข่งในตลาด ตัวอย่าง InsurTech ในประเทศไทย คปภ. กับบริษัทประกันภัยกว่า 60 บริษัท ร่วมกันพัฒนาระบบ Insurance Bureau System เพื่อนำ Big Data มาเป็นแหล่งข้อมูลกลางด้านประกันภัย ทำให้ประชาชนได้รับความคุ้มครองที่รวดเร็วขึ้น รวมทั้งการจ่ายค่าเบี้ยประกันและค่าสินไหมทดแทนที่เป็นธรรมต่อทุกฝ่าย อีกทั้งยังลดปัญหาการทุจริตจากธุรกิจประกันภัยอีกด้วย รู้ใจ บริษัทประกันออนไลน์ที่ลูกค้าสามารถเปรียบเทียบและซื้อประกันได้ผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน โดยมี API เชื่อมต่อกับช่องทางการชำระเงินที่หลากหลาย และใช้เทคโนโลยี Tokenization เพื่อเก็บข้อมูลบัตรเครดิตอย่างปลอดภัย และสามารถตัดเงินค่าเบี้ยประกันรายเดือนหรือรายปีได้อัตโนมัติ พร้อมระบบแจ้งเคลมประกันหรืออุบัติเหตุแบบเรียลไทม์ด้วย GPS เคลมดิ แอปพลิเคชันสำหรับเคลมประกันภัยรถยนต์ได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่บริษัทประกัน โดยระบบจะทำการบันทึกข้อมูล รูปภาพ วัน เวลา และสถานที่ไว้อย่างละเอียด สามารถทำได้ทั้งแบบมีคู่กรณีและไม่มีคู่กรณี ไทยวิวัฒน์ มีผลิตภัณฑ์ประกัน Active Health ที่ให้ลูกค้าสวมใส่สมาร์ทวอทช์เพื่อลดค่าเบี้ยประกันสุขภาพ หากออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และมีประกันรถยนต์เปิดปิด ที่ใช้อุปกรณ์ IoT เพื่อคิดค่าเบี้ยประกันตามเวลาการใช้งานรถจริง รวมถึงบริการแจ้งเหตุฉุกเฉิน ค้นหาอู่ ศูนย์ซ่อม หรือต่ออายุประกันที่ทำได้ผ่านแอปพลิเคชัน ทั้งยังมีการร่วมลงทุนกับบริษัทสตาร์ทอัพเพื่อนำ Mars Inspect ที่เป็น AI มาใช้ตรวจสอบสภาพรถยนต์แบบเรียลไทม์อีกด้วย
บทสรุปและข้อเสนอแนะ บทเรียนสำคัญจากโควิด-19 สำหรับธุรกิจประกันภัย การระบาดใหญ่เผยให้เห็นจุดอ่อนของแบบประกันภัยดั้งเดิม โดยเฉพาะด้านความครอบคลุมของโรคระบาด ความจำเป็นในการบริหารความเสี่ยงอย่างครอบคลุมและยืดหยุ่นมากขึ้น การปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินธุรกิจไปสู่ดิจิทัลอย่างเร่งด่วน เช่น e-claim e-policy ความสำคัญของการสื่อสารอย่างโปร่งใส และความเชื่อมั่นแก่ผู้เอาประกันค่ะ
ข้อที่ 2 แนวโน้มอนาคตของการประกันภัยในประเทศไทย การใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เช่น AI Big Data InsurTech ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการ ความต้องการประกันภัยเฉพาะบุคคลสูงขึ้น การขยายประกันสุขภาพและประกันภัยพิบัติจากสภาพอากาศ การผลักดันให้ประชาชนเข้าถึงประกันภัยมากขึ้น ข้อที่ 3 ข้อเสนอแนะ ต่อภาครัฐ ควรปรับปรุงกฎหมายให้ชัดเจนขึ้น เพื่อป้องกันข้อพิพาทเกี่ยวกับการตีความกรมธรรม์ในอนาคต ควรจัดทำระบบกลางที่ให้บริษัทประกันสามารถเข้าถึงข้อมูลสุขภาพ ภัยพิบัติ หรือแนวโน้มความเสี่ยงได้อย่างปลอดภัยและโปร่งใส ต่อบริษัทประกันภัย ควรปรับกลยุทธ์จากการขายสินค้า เป็นการจัดการความเสี่ยงแบบครบวงจร ควรพัฒนาแบบประกันใหม่ที่มีความยืดหยุ่น รองรับความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ควรลงทุนในระบบไอที การบริหารจัดการความเสี่ยง และพัฒนาบุคลากร ต่อประชาชน ควรตระหนักถึงความสำคัญของการวางแผนทางการเงินและความคุ้มครองความเสี่ยง ควรศึกษาข้อมูลและทำความเข้าใจกรมธรรม์ก่อนตัดสินใจซื้อ ควรปรับตัวและเรียนรู้ทักษะดิจิทัลเพื่อเข้าถึงบริการประกันภัยสมัยใหม่ และทิศทางการพัฒนาภาคประกันภัยในระยะยาว อย่างแรกเลยคือเราจะต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติ เตรียมพร้อมรับมือกับโรคระบาดในอนาคต และจำเป็นจะต้องมีระบบประกันภัยแห่งอนาคตที่พร้อมที่จะยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ เชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานภาครัฐและสุขภาพ ใช้เทคโนโลยีเพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยงเชิงรุก ส่งเสริมการเตรียมพร้อมและการบรรเทาผลกระทบล่วงหน้า สำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ